Maru.
มาใครจะได้ไปต่อใน Playoff ครับ Maru ครับ Blue Terran นะซ้ายบนของแผนที่ครับ แล้วก็คลาสสิกครับผม
Classic.
Red Protoss ขวาล่างของแผนที่ คลาสสิกคือคนเชียร์ก็ชอบใจหายใจคว่ำนะบทจะดีก็ดีบทจะเบลอก็เบลออ่ะมารอดูเกมนี้กันหน้าตาจะเบลอๆหน่อย เพื่อนๆก็สนับสนุนผมได้หลายช่องทางนะครับถ้าผ่านอาฟริกาก็มีการส่ง star นะก็เหมือนส่ง Cheering Bit เหมือนส่ง Super Thanks Super Chat ใช่ป่ะเออเหมือนกันเลยถ้าผ่านทาง YouTube ครับที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ได้ช่วยอัลกอริทึมกดไลค์เนี่ยช่วยอัลกอริทึมคือพันกว่าวิวอ่ะผมขอสักร้อยไลค์ก็ happy แล้วเออสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์นะครับใครจะกดเบิ้ลก็ได้แต่ให้ลงเลขคี่นะฮะแบบเจ็ดไลค์เก้าไลค์ได้หมดขอเป็นเลขคี่แล้วก็เพื่อนๆที่มีกำลังนะครับผมอยากช่วยเหลือสนับสนุนก็สมัครเป็น member ได้ครับผ่านทาง YouTube ก็ไหลไหลเขาเรียกว่าไหลไหลยศเลยไหลยศเออแต่ละยศมีความแตกต่างอะไรกันบ้างไหมถ้าผมจะจัดเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็จะเอายศ Protoss เอนทาโรดูขึ้นมาเออแต่ทุกยศก็ดูคอนเทนต์เฉพาะสมาชิกได้หมดครับนะฮะหลักๆก็จะเป็นพวกแมทคลาสสิกเก่าๆอะไรเงี้ยที่ผมพากทิ้งเอาไว้แจดองอะไรพวกนี้ฮะแจดองนี่หาหาดูไม่ได้แล้วผมโอ้โหเก่าเกิน Zerg ยุคคลาสสิกก็สนับสนุนได้ผ่านทางการสมัคร member นะครับผมลงไฮไลท์ทุกคู่ไหมครับลงทุกคู่ครับลงทุกคู่เลยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ GSL ด้วยนะครับปีนี้มีสามซีซั่นนะอันนี้เป็นซีซั่นแรกถึงเงินรางวัลจะ drop ลงไปแต่ก็มีให้ดูกัน <laughs> ใช้คำนี้มีให้ดูมีให้ดูก็ดูไปเออเงินรางวัลลงไม่เยอะครับจาก สามหมื่น เหรียญเหลือ สามพัน เหรียญนะไม่เยอะไม่เยอะเออก็ล้านหนึ่งเหลือล้านหนึ่งเหลือแสนหนึ่ง <laughs> อีหยังวะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะใช่ว่าถึง สามพัน เหรียญป่ะยังไม่ดูดูตัวเลขคือสมัยก่อนหนึ่งแชมป์ GSL คือผู้เล่น StarCraft คือฟินเนี่ยสบายอะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่แล้ว โอเค Maru ตั้งตี้มาครับ สาม Reaper สอง Hellion นะ เจอสอง Stalker ตรงนี้หน้าบ้าน เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อย ต้อง run by เข้าไป run by เข้าไป หา probe หา probe ได้ไปห้าครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ Psionic Transfer มา ได้สักสิบมะ ถึงมะ สักสิบ ไม่ถึงว่ะ ได้เก้าครับ แต่ก็กำไรอยู่นะ สามร้อยห้าสิบห้าร้อยฮะ สิบ รวมเป็นสิบ probe ด้วยนี่ว่ะ เออ มีตัวที่ตายก่อนหน้าด้วย เป็นตัวที่ออกมา scout ใช่ฮะ เงินรางวัลเห็นอนาคตเกม ก็ผมว่าเขาเดี๋ยวจะเริ่มปล่อยจอยกันแล้วแหละ อยู่ได้ด้วย commu นะเกมเนี้ย เอาจริงๆ เพราะว่าจริงๆ Developer อะเขาออก patch กันโดนด่า ผมใช้คำนี้เลย ออก patch แค่แบบ เออรูปรูปหน้าปะจมูกอะ เออ จะบอกผักชีโรยหน้าก็ดูแรงไป <laughs> ออก patch กันโดนด่า กันคนเบื่อ แต่น่าจะไม่มี patch แล้วแหละ ผมว่า โหเกมระดับสิบปีแล้วนะ ทำเป็นเล่นไป StarCraft สอง ยังไงครับ drop ข้างล่างไหม โอเค คลาสสิกยัง reaction ไวอยู่ครับ แต่ก็ตามแล้วนะ Maru นี่เปิดโหมดจริงจัง gaming เลย ใส่รัวๆตั้งแต่ต้นเกม ปกติคือ Maru จะโดนฮีโร่โถมใส่เว้ย แต่รอบนี้เจอคลาสสิกก็เลยขอโถมคืนซะหน่อย ตอนตอนนี้ Blizzard ไม่ได้ไม่ได้มีข่าวสร้างอะไรเลยนะ ใช่ไหม มีแต่ Diablo สี่ป่ะ เออ ซึ่งผมไปเล่น beta มาแล้วก็ ก็ก็ Diablo ที่ภาพสวยขึ้น <laughs> เป็น Diablo สองบวก Diablo สามที่ภาพสวยขึ้น เออ พยายามจะเป็นแบบ Diablo สอง ด้วยด้วยธีมความมืดมน เออเนื้อเรื่อง คือกลายเป็นพอแก่ตัวขึ้นนะครับ โอ้โหใช้คำนี้ก็แปลกๆเนาะ ถ้าเราจะเสพเนื้อเรื่องอะผมดูซีรีส์เว้ย <laughs> แบบขี้เกียจมานั่งเล่นเพื่อรู้เนื้อเรื่องแล้วอะแก่ไปปะวะ แก่ไป เออ ขอเอนหลังแบบ โอ้ ดูแบบ Breaking Bad ดูแบบ Vincenzo อะไรอย่างเงี้ยเนื้อเรื่องไง ไม่ต้องเล่นด้วย กดรีโมทปุ่มเดียวเล่นให้เลย กลายเป็นว่าถ้าเล่นเกมจะขอ gameplay สนุกสนุกละ ถ้ามาแบบ เล่นห้านาทีแล้วดูเนื้อเรื่องอีกห้านาทีผมหลับเลย เอาอายุเยอะขึ้นก็พอ ไม่รู้อันนี้อันนี้ส่วนตัวเฉยๆ แต่ตอนเด็กๆจะสนุกสนุกแบบ ตอนเด็กๆมันคือ impressive ครับ มันตื่นเต้นไปหมด แต่พอแบบ เรามีตัวเลือกอื่นไงที่แบบสำหรับสาย story อย่างเงี้ย ก็ดูซีรีส์เลย ดูหนังเลย แล้วเดี๋ยวนี้ YouTube Content เยอะเลยจะไปดูเนื้อเรื่องโดยที่เราไม่ต้องเล่นเองเงี้ย StarCraft ก็มีนะ fan fan fiction ปะเออ ขอสรุปของเผ่าเลย แล้วจังหวะนี้คลาสสิกครับ blink ขึ้นมา มารุก็ โอ้จ่าย เอ ที วี ไปสี่ หลักๆ คือต้องเก็บ Warp Prism นะ เข้าถึงไหมไม่ถึงครับ กลายเป็น Stalker รอดหมด เนี่ย Stalker มันถึกเห็นปะเออ มันถึก โอ้ แล้วได้ไปเจ็ด recall กลับทันทีกำไรแล้ว แต่มารู้จะไปแคมป์แล้วครับ เจ็ดนาที เออ เนี่ยมันไปสายนี้เล่นเกม แต่ไปฟังแบบ story จาก channel ทางเลือกอะใช่ไหมผมทำเสียงแบบแกไม่ได้นะ ช่องนี้เสียงเขาโคตรเอกลักษณ์เลย เอาละครับขยับเข้ามาแล้วครับมารุ ค่อยๆขยับเข้ามามาสิกระแตะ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 ทำยังไงดีนะ มารุก็นั่งดูอยู่แหละ รู้ว่าสาม Colossus เอาละแล้วก็ไงโยน disable ไปสอง Colossus ไม่มี damage เลย พอโดนโดนโยน stun ไปไม่มี damage เลย แล้วจังหวะนี้ Marine ซัดเข้ามาเหลือ Colossus แค่หนึ่งตัวเท่านั้น มารุค่อยๆขยับ Siege Line เข้ามาแบบใจเย็นๆ แบบเลือดเย็น แบบเลือดเย็นแล้วก็โถมเข้าไปสาด Siege Tank เข้าไป ยังไง แล้วก็ drop Colossus มาระเบิดระเบิด จี จี Call มันช่างเลือดเย็นซะเหลือเกิน มารุเก็บเกมแรกไปครับ อยากจะยิ้มนะ แต่แบบยิ้มอ่อนอ่ะเออดูไม่ยิ้มแต่ยิ้มอ่อน เพราะว่ายังไม่ชนะไง ขาดอีกเกมหนึ่งป่ะ เดี๋ยวรอเกมสองกันสักครู่ครับ อ๋อ ถ้าถ้ารีวิวไปเกม spot ดีกว่าใช่ไหม กลับไปเล่น Micro Stalker ดีกว่า คือ timing เกมเมื่อกี้ของคลาสสิกมันช้าไปหมดครับ เนื่องจากเขาโดน harass อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่มารุเปิด Reaper Hellion มา หลังจากนั้นคือหมัดชุดเลยนะ แล้วแบบคลาสสิกเข้ามุมอย่างเดียวเลย พอเข้ามุมเสร็จเหมือนระฆังตีหมดยกอะเป้ง แล้วก็มารุไปฟาร์ม ฟาร์ม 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 แล้วก็มาน็อก ปึ้ง นี่งานดูอิปโปเยอะไงเรา เออ เนี่ยโคตรซอฟต์พาวเวอร์เลยอิปโปดูแล้วก็อยากลงนวม ดูแล้วก็อยากลงนวมใช่ไหมซอฟต์พาวเวอร์ ซื้อภาษาดูแล้วก็อยากเตะบอล ไม่มีนะ ใช่ไหมยังไม่มีถูกลิขสิทธิ์คือภาษา หรือว่ามีอย่ารอแชทบอก เผื่อมีในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเจ้าไหน โอโซโรโอโซโรซึบาสะ โอเคครับ มารู้ครับ Blue Terran ซ้ายบนของแผนที่ครับ แล้วก็คลาสสิกนะ Red Protoss ขวาล่างของแผนที่ครับ ไม่มีภาพเลย เกมแรกเหมือนโดนต่อยเข้ามุมรัวๆ หลังๆผมไม่ค่อย Day One อ่ะ เออ ตอนแรกก็ว่าจะ pre Final สิบหกป่ะ ไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไร ไม่รีบ ผมไม่รีบ อ๋อ มี Day One Stormgate ไงครับ อย่าลืมนะฮะ ไปกด ติดตามกันได้ครับ ขึ้นลิงก์ที่ stream แล้วนะ เออ จะเปิดอัลฟาปีนี้ครับ Stormgate เผื่อเพื่อนๆได้โค้ดอัลฟากันก็ เล่นให้ดูหน่อยถ้าผมไม่ได้ มาเล่นใน Discord อย่างเงี้ย เออ มานั่งวิเคราะห์กันว่าเกมเป็นไง Developer ก็ส่งข่าวสารมาเรื่อยๆก็จะปรับตรงนี้แล้วอย่างนี้ แล้วเขาก็ค่อนข้างทำตามใจคอมมูพอสมควรนะ ใครอยากได้อัปเดตก็ลองดูใน Reddit ครับ ใน hash ในแท็กของ Stormgate ก็ ทีมงาน Developer ก็เข้ามาติดต่อเขาเรียกว่า พูดคุยกันโดยตรงเลยแหละ ความหวังอะความหวังหมู่บ้าน อ่ะ มารู้เปิดไวมาจังหวะที่จะมาแค่ตัวเดียวก็คือมาสเกลครับ ตรงนี้มีสอง Adept พยายามจะเล่นเร็วคืนเหมือนกันฮะคลาสสิก Marine ก็ต้องระวังดีๆ สู้ไม่ได้นะ ทำเป็นเล่นไป Marine สาม Marine สอง Adept Adept ยิงแหกหมดอะมา Adept มันยิงแรงกว่าแล้วยิง มีเกราะถึกกว่าด้วย อ่ะ พยายามเล่นเร็วครับ แต่ก็เข้าไม่ได้ นี่คือข้อดีของการวาง wall บ้าน แต่กลายเป็นว่ามารุก็เอา command center ออกมาวางไม่ได้ timing เสียเหมือนกัน โอเค คลาสสิกก็ประสบความสำเร็จ แต่ไม่เป็นไร มารุก็อัพ Orbital Command ข้างบนบ้านเลย โอ้โห แล้วก็โถมหา สวมวิญญาณฮีโร่เหรอ ยังไง บุกไม่เข้าเหมือนกัน แต่ก็ timing เสียไปนิดนึงปกติอะต้องประมาณ สองนาทีครึ่ง สองนาทีห้าสิบอะต้องแปะ command center ที่สองละ drop Widow Mine โอเค ไมโครสวยงามครับคลาสสิก แล้วก็ยิง Widow Mine ทิ้งไปได้ด้วยฮะ มารู้ก็ต้องเอา Medivac เอาตัวรอดออกมาก่อน ตอนนี้แฟนๆก็แบบชั่งใจไม่ถูกว่าจะให้มารุไปต่อดีไหม หรือว่าจะเป็นโพตอสคนสุดท้าย เออ โอ้ มารุจะมาแคมป์หน้าบ้านแล้วเอา เอส ซี วี มาด้วย เอาละครับ ได้ข้อมูลแล้วคลาสสิกว่ากำลังจะโดนก็ต้องเอา army ออกมารอกันนะ ถ้ายังไปเล่นเกมฟาร์มอยู่ก็แตกสลายแน่นอน เดี๋ยวต้องขยับเข้าไป ต้องใกล้กว่านี้ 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 โอเค ระยะนี้แหละสวยงาม แล้วก็เปิด siege line มาจังหวะนี้ Immortal กำลังจะออกมาครับ แล้ว Stalker ไล่ เอส ซี วี ไปฮะข้างหลัง แล้ว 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 Pylon อุ้ยดีครับ ยังมี Pylon สำรอง โอเค แล้ว Immortal มา tank damage tank damage จัดๆ แล้วก็ระเบิดไปครับ Stalker ล้วงหลังมาจังหวะนี้ ยังไง แล้ว แล้ว Liberator หลุดไมโคร หลุดไมโครเหรอ โอ้ยทำไมเข้ามาลึกจัง ยังไง เอ้า ระเบิด เอ้า มารู้ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ยังเหลือ Marine อยู่ งงๆเหมือนกัน ผมก็งงเหมือนกัน อยู่ดี Liberator บินผ่านทุกคนมา แล้วก็แบบ มายิงได้สองนัด แล้วก็ระเบิดไป แล้วก็ Marine จงยัง มา ฮะ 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 อะไรอะ เดี๋ยว มารู้ ใคร ใครเอาโซจูให้มารู้กินเนี่ยเมื่อกี้ อะไรกันครับเนี่ย ดูรีบเกินไปอ่ะ เออ คือจะไปชมคลาสสิกก็ไม่ได้นะ เหมือนมารู้เอาวิ่งหน้าไถอ่ะ เอาหน้าไถพื้น เออแบบ <laughs> งง ปกติใช้ unit คุ้มกว่านี้เยอะเลยครับ รอบนี้แบบงงไปหมด พยายามจะไถหน้าบ้าน เจอ Stalker เคลียร์ เออ cut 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 back อ่ะ เออ Stalker cut back เสร็จ เรียบร้อยเลย แตกสลาย กลับมาสูสีกันเหมือนเดิม คงไม่อยากเล่น late game เหรอ คือจริงถ้าไม่ฝืนเมื่อกี้รอ timing เจ็ดนาทีมี Stimpak มี Medivac ก็ได้นะ เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆไม่เห็นว่ะไม่เห็น แต่เห็นเห็นแหละเมื่อกี้เห็นแวบๆ โอเคครับมารู้ฮะญาตราทัพมาอีกครั้งหนึ่งนี่ใช้ศัพท์ให้มันดูยิ่งใหญ่ แล้วก็เปิด siege mode เขาไม่เล่นด้วยปิดก็ได้ อ่ะกลับมาฟาร์มกันแล้วจะเป็นคลาสสิกนะสลับกันบ้างญาตราทัพมา เคลื่อนกำลังพลเนี่ยดู ดูเป็นทางการนะดูเป็นทางการ เคลื่อนกำลังพลมา ที่กลางแผนที่ ทหารไปไหนหมดนี่ทหารมาเป็น marine หมดแล้วตึงโป๊ะ อ่ะเข้ามาอุ้ย เข้าเหลี่ยมสวยด้วยนะทำเป็นเล่นไป โอเคโอ้ Stalker ยิงอย่างไกลเลยครับปัญหาคืออะไรปัญหาคือ siege tank ครับ ถ้าฮีโร่เขาจะเล่นก็คือจ่ายหนึ่ง Stalker ให้ siege tank เป็น target แล้วก็ blink ยัด แล้วก็เอา Colossus เคลียร์ marine แต่ก็ขึ้นอยู่ step อะ ถ้าคลาสสิกไม่ไม่ได้ฝึกมาก็อาจจะไม่ได้เล่นเพราะยังไม่เคยเห็นคลาสสิกเล่นแนวนั้นนะ ก็คือเนี่ยเขาเปิด siege line แบบเนี้ย ฮีโร่เขาจะจ่ายหนึ่ง Stalker เลย blink เข้าไปเออ เพื่อให้ siege tank มัน target Army นำนำไม่นานหรอกครับ ถ้า Terran เปิดสาม base อ่ะเดี๋ยวเขาแป๊บเดียว เพราะว่าหลักๆก็คือห้าห้า barrack อ่ะเออห้า barrack แปะ reactor เข้าไปอีก โอ้แล้วปล่อยมารู้มาถึง Ghost ไม่รู้คลาสสิกคิดอะไรอยู่ คือจริงๆมันจะมี timing gap อยู่นิดนึงที่จังหวะมารู้พลาดเห็นป่ะ ที่แบบบุกแล้วก็พลาดตอนประมาณนาทีที่ห้า ผมมองว่านั่นน่ะเป็นเป็นช่วงจังหวะที่คลาสสิกน่าจะช่วงชิงความได้เปรียบแล้วก็โถมสุดใจกลับมาได้ แต่ก็เหมือนเดิมครับสไตล์คลาสสิกคืออ้อยอิง เราดูคลาสสิกกันมาอย่างเยอะนะอ้อยอิงชอบแบบฟาร์มก่อนต่อให้จะ ป้องกันและชนะแล้วก็ต้องฟาร์มก่อน เปิดโอกาสให้ฝั่งตรงข้ามฟื้น ซึ่งกูมิโฮฟื้นแล้วก็สามารถชนะกลับมาได้ครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่ารอบนี้เป็นมารุฟื้นกลับมาแล้วจะเป็นยังไง ตีงูแล้วตีไม่ตายครับกลายเป็นงูเห่า อ่ะ โค้ด โค้ดที่จีไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ แต่ก็โบก อี เอ็ม พี ไปทีนึงให้หน้าตึงเล่น อ่า แล้วก็มีไวกิ้งมาด้วย ฉันไม่ใช่กูมิโฮนะ เออ ฉัน ฉันคือมารูโจ อ่ะ โบก อี เอ็ม พี ไปอีก แล้วก็จะโถมมาจังหวะนี้โคโรซัสเข้าไม่ได้เจอไวกิ้งเหงาจัดเลยข้างบน อ่ะ จะเข้ามา อ่ะ โบก อี เอ็ม พี ไปอีก อ่ะ คือคนเล่นโกดมันคนละคนกันนะครับ คุณปล่อยมารุมาถึงโกด อ่ะ ไม่มีสิทธิ์ มีเสียงจะกันแล้วยังไงหลุดไมโครครับ อาคอนตัวนี้ ดีฮะที่ว่าเขาไม่โยน อี เอ็ม พี นะ ประหยัดเอาไว้ แล้วก็ยังไงวางโยน stun ไปแล้วก็เคลียร์โคโลซัสโบก อี เอ็ม พี ดักหน้าไปอีกครับ โอ้โห สาดรัวๆ เอาจัด เมื่อปล่อยมารุให้ใช้โกด เมื่อมารุผ่านกลางเกมเข้าสู่ late game ได้ Immortal ก็เอาไม่อยู่ โคโลซัสก็เอาไม่อยู่ G Call ครับ สองศูนย์ ครับ มารุผ่านเข้าสู่รอบ Playoff ครับผม มารุก็จะไปเจอที่หนึ่งของกรุ๊ป B นะ เผื่อๆจะได้เจอดาร์กด้วย